สวัสดีครับผู้เล่นใหม่แล้วก็ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแคปิคอนในเกม Conqueror's Blade ผู้เล่นใหม่เคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาเล่นไปเล่นมาไม่ว่าจะเป็นในโหมดล้อมเมืองหรือว่าชิงธงหรือว่าโหมดอื่นๆเนี่ย บางทีบางครั้งเราเล่นไปเนี่ย ชุดเกราะของเรา หรือว่าอาวุธของเราทรุดโทรม เราก็ต้องทำการซ่อมแซมใช่ไหมครับ ซ่อมแซมโดยการ Repair All มันก็ได้กลับมา 100% แต่ถ้าวันดีคืนดี ถ้าเกิดสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้นะครับ ทางด้านขวามือ เป็นรูปแบบนี้ ก็หมายความว่าความหายนะ <laughs> ได้มาเยือนท่านแล้วนะครับ ท่านก็ต้องทำการซ่อมแบบรัวๆ เสียเงินเยอะ เสียเงินบ่อยๆ มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เราก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่า เป็นอาวุธหรือว่าชุด ในส่วนของผมเนี่ย มันเป็นอาวุธครับ เป็นอาวุธ ขึ้นตัวเหลืองหมดเลย ผมก็ต้องมาทำการ Repair All ซ่อมแซมไปเรื่อยๆ ทีนี้มันจะถึงจุดจุดหนึ่งครับ มันจะซ่อมแซมไม่ได้ มันจะซ่อมแซมไม่ได้ งั้นเราจะทำไงดีครับ เป็นเหมือนกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด เป็นอาวุธ หรือว่าเป็นเกราะม้า ถ้าเป็นเกราะม้าจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็นอักษรสีเหลือง เราก็ต้องไปทำการ Repair All เหมือนกับชุดหรืออาวุธ ทีนี้ผมจะทำไงดีครับ ผมมีแค่2ทางเลือก 1 ตีอาวุธใหม่ หรือว่า 2 ไปหลอมใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ทำไงดีครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่าถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ที่เราไม่สามารถจะซ่อมแซมได้ เราจะไปตีใหม่หรือว่าเราจะไปหลอมดี เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาจุดแรกนะครับ จุดช่างตีเหล็กสมิธนะครับ จุดช่างตีเหล็ก ไปที่ Create Weapon ครับ อาวุธ กรณีของผมนะครับมันเป็นอาวุธแป้นม่วงนะครับแป้นม่วงผมก็เลือกมาที่ตรงนี้นะครับ เสียงคุยเพราะจัง ก็รายละเอียดนะครับ ของการตีใหม่ก็ เงินบอล 5,000 นะครับ ถ้าตีแล้วความเป็นไปได้ก็จะเป็นม่วงกับทอง แล้วก็ไอเทมต้องใช้ก็จะมีหนัง 50 ผงทอง 30 แล้วก็ steel เหล็ก 105 แล้วก็ แป้นม่วง 1 นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดครับของการตีใหม่ ของอาวุธค้อนแป้นม่วง เดี๋ยวเรามาจุดนี้ครับจุดเพื่อนช่างตีเหล็กนะครับ Armorer เพื่อนช่างตีเหล็ก ก่อนที่เราจะส่งอาวุธเราเข้าไปหลอมนะครับเราต้องเปลี่ยนก่อนนะ เปลี่ยนเอาอาวุธที่จะหลอมเนี่ยใส่กระเป๋าก่อน โอเค ไปที่อันสุดท้ายครับ Reconditioning หรือว่าการหลอม มีอะไรบ้างรายละเอียด มีค่าดำเนินการ 5,000 ครับ 5,000 มีหนัง 50 เหล็ก 105 ผงทอง 30 แล้วก็แผ่นม่วง 1 อัน อันนี้ก็หมายความว่านะครับ การใช้ไอเทม แล้วก็ ราคาเนี่ยเท่ากับการตีใหม่เลย ไอเทมเท่ากันราคาเท่ากัน นี่ในส่วนของการหลอมนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับอย่างที่ผมบอกผมมีทางเลือกอยู่2ทางก็คือ 1. การตีอาวุธใหม่ 2. การหลอมใหม่ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยครับ การตีอาวุธใหม่ว่ามันจะดีไหม ในกรณีเคสนี้นะครับ Create Weapon เลือกอาวุธครับ เลือกค้อน อันนี้ผมจะเลือกอันสุดท้ายนะครับเพราะว่า อาวุธของผมนี่ใช้แป้นม่วงในการตี แล้วก็ อาวุธของผมเนี่ยไม่สามารถซ่อมแซมได้ เดี๋ยวมาดูทางเลือกอันแรกเลยครับ ก็ไอเทมเท่านี้นะครับแล้วก็แผ่นม่วง เดี๋ยวมาดูก่อนครับดูก่อน ถ้าเกิด ผมเลือกทางนี้นะครับเลือกตีอาวุธใหม่ถ้าเกิดผมตีแล้วล่ะถ้าผมได้สีม่วงล่ะ ถ้าผมได้สีม่วงก็แสดงว่า ผมขาดทุน มันไม่ดีไงเพราะว่าอันเดิมผมมันเป็นสีทอง ถ้าได้สีม่วง ก็ถือว่าจบกัน โดยที่สีทองอันเก่าแล้วก็ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดผมได้สีทองล่ะ สีทองแต่ว่า option ไม่ดี option ไม่ดีกว่าอันเดิมผมก็ยังขาดทุนอยู่ ซึ่ง ทางเลือกแรกในการตีใหม่เนี่ยผมไม่เสี่ยงนะครับผมไม่เสี่ยง โอกาสที่จะได้ option ดีเท่าเดิมเนี่ย น่ากลัวจะยากแล้ว ผมกลัว ผมไม่เสี่ยง ผมเอาชัวร์ดีกว่า ผมขอไปเลือกทางเลือกที่2ดีกว่า การหลอมใหม่ มันยังพอมีโอกาส ผมไม่ขาดทุน ผมมีแต่เสมอตัวกับได้กำไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการหลอมกันเลยครับ ก็สรุปนะครับ สรุปว่าการตีใหม่หรือว่าการหลอม ใช้ไอเทมเท่ากันครับ ไอเทมเท่ากัน ใช้แปลนม่วงเท่ากัน แล้วก็เงิน 5,000 เท่ากัน แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเป็นแปลนฟ้าล่ะ แปลนฟ้าก็ใช้เท่ากันครับ ไอเทมเท่ากัน เงินเท่ากัน ทีนี้ถ้าเป็นผมล่ะ ผมเลือกการหลอมครับ ผมไม่เลือกตีใหม่ ผมเลือกการหลอม ยังไงผมก็ต้องหลอมครับ เพราะว่าอาวุธผมซ่อมไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปหลอมกันครับ โอเค ครบนะครับ ครบ อ่ะ หลอม การหลอมนะครับ พอเราหลอมเสร็จ ข้อดีของการหลอมคือ ผลที่ออกมาอาจจะดีกว่าเดิม หรือว่าแย่กว่าเดิม แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้ามันดีกว่าเดิม เราก็เลือกอันใหม่ หรือถ้ามันแย่กว่าเดิม เราก็เลือกอันเดิมได้ อันนี้ข้อดีของการหลอมครับ เราสามารถใช้ค่าเดิมของเราได้ การหลอมเนี่ยมันเหมาะสำหรับอาวุธหรือว่าชุดของเรา option มันดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปตีใหม่หรอกครับ เอามาหลอมดีกว่า แล้วเราสามารถเลือกได้ เรามีโอกาสเลือกค่าเดิมหรือว่าค่าใหม่ ถ้าค่าใหม่ดี เราก็เลือกอันใหม่ ถ้าค่าใหม่ไม่ดี เราก็เลือกอันเดิม อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับ กับ option ที่ผมจะได้ โอเค อันนี้เป็นอันเดิมของผมนะครับ อันเดิม Original อันนี้ก็เป็น after หลังจากการหลอม หลังจากการหลอมเนี่ย มันจะมีค่า critical เพิ่มมา 24 ส่วน strength กับเทคนิคเนี่ย ลดลงเป็นสีแดง ก็มีบวกค่า blunt ครับ ค่าทุบเจาะเกราะ 13 1,642 1,629 ผมขอเลือกตัวเดิมดีกว่า ตัวเดิม เพราะว่าค่าอันใหม่เนี่ย ค่า blunt damage มันลดลงเยอะ แต่ค่า blunt อันเก่าเนี่ย มัน 1,500 ได้สีทองเหมือนกัน แต่ option option 3ตัวเนี้ยลดลง ค่า strength อันเก่าผม15นี่ อันนี้ strength 12เทคนิคลดลง ผมขอเลือกอันเก่าครับ อันเก่า ผมขออันเก่าดีกว่า ยังไงผมเน้น blunt damage ไว้ก่อน blunt damage โอเคครับ ผมเลือกอันเก่าครับ อันนี้แหละครับ ข้อดีของการหลอม ข้อดีของการหลอม ไม่ว่าจะเป็นการหลอมใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชุดหรืออาวุธ แนะนำให้ถ้า option มันดีอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้หลอมดีกว่า เราสามารถเลือกได้ไง เลือกได้ อย่างแบบนี้นะครับ มันจะมีตัวอย่างให้ดู โอเค ทีนี้อาวุธของเราก็สมบูรณ์ 100% ครับ ก็ไม่ต้องซ่อมบ่อย ไม่ต้องเสียเงินเยอะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การหลอมใหม่นะครับ การหลอมใหม่ การหลอมอาวุธก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนอาวุธที่ได้ก็ถือเป็นอาวุธที่ใหม่เอี่ยมเลย ใหม่เอี่ยมเหมือนการตีใหม่เลยครับ อันนี้ก็ให้ผู้เล่นไป ใส่ option เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ใส่ rune ครับ ใส่ rune ขอโทษทีครับ ไปใส่ rune ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผู้เล่นใหม่คิดว่ายังไงบ้างครับ เกี่ยวกับ การหลอมและการตีใหม่ ว่า มันเหมือนกันไหม มีความแตกต่างหรือว่าใกล้เคียงกันไหม แต่ถ้าโดยส่วนตัวนะครับ ผมขอแนะนำ ให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้ามีชุด หรืออาวุธที่มี option ดี แต่ว่ามันทรุดโทรมไม่สามารถซ่อมแซมได้ ผมก็แนะนำให้มันหลอม ใหม่นะครับ หลอมใหม่ เพราะว่าการหลอมเนี่ยมันจะได้ค่า2ค่านะครับ ค่าใหม่กับค่าเดิม ถ้าค่าใหม่มันดี เราก็เลือกค่าใหม่ครับ ถ้าค่าใหม่ไม่ดี เราก็เลือกค่าเดิมได้ หรือผู้เล่นใหม่อาจจะนำ ชุดหรือว่าอาวุธ ที่ว่าไม่สามารถซ่อมแซมได้เนี่ยบอก อยากเอาไปตีใหม่ได้ไหมได้ครับ ไม่ผิดกติกา เอาไปตีใหม่ได้ ถ้าค่าที่ได้ option มันดีกว่าเดิมมันก็ดีนะครับ แต่ว่า <laughs> ถ้ามันไม่ดีมันก็คือไม่ดี มันไม่สามารถเลือกได้ ถ้าตีใหม่ได้แล้ว ถ้ามันดีมันก็ดี ถ้ามันไม่ดีก็คือไม่ดี แต่ถ้าหลอมเนี่ย ถ้ามันดีเราก็เลือกดีได้ ถ้ามันไม่ดีเราก็เลือกอันเดิมที่มันดีอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ผิดกติกานะครับ ไม่ผิดกติกาสำหรับผู้เล่นใหม่ เอาไปตีใหม่ก็ได้ครับ เอาไปหลอมก็ได้ ถ้าตีใหม่ไม่ดีก็เอาไปซอเวทซะ เอาไปย่อยซะ หรือไม่ก็เอาไปบริจาคในจุดบริจาคทรัพยากร หรือว่าถ้าตีแล้วมันไม่ดี ก็เอามาหลอมได้ครับ ยังไม่ทรุดโทรมก็เอามาหลอมได้ เผื่อหลอมแล้วมันจะได้ค่าใหม่ที่มันดีกว่า อันนี้ก็ได้ครับ ไม่ผิดกติกา ก็ฝากให้ผู้เล่นใหม่ลองพิจารณาดูนะครับว่า การตีใหม่กับการหลอม จะใช้ในสถานการณ์ใดบ้าง อย่างกรณีเคสเนี้ย จะตีใหม่ก็ได้ จะหลอมก็ได้ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็น guideline ให้ดู โอเคสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ <laughs> แล้วก็ FC ที่เจอในกรณีเคสนี้ เคสการ ชุดหรือว่าอาวุธมันทรุดโทรมมันซ่อมไม่ได้ จะไปตีใหม่ดีหรือว่าจะมาหลอมดี โอเคเหมือนเดิมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ผมด้วย และคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ ผมก็จะมานำเสนอ ให้ FC แล้วก็ ผู้เล่นใหม่ได้รับทราบและรับชมพร้อมๆกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ